แน่นมากเลยครับ ออกแล้วเนี่ยดันไม่ไปเลย แสดงว่าแกนหมุนมันติดล็อก มาดู โอ้โห เห็นไหมครับ แกนมอเตอร์ภายในอาจจะไม่เป็นไร นี่ครับ นี่ ทำงานแล้วครับไหมน้ำไหลแรงด้วยนะ สวัสดีครับ พบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์แบ่งปันแนวทางในการตรวจเช็คซ่อมปั๊มน้ำนะครับ เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติอ่าเป็นของยี่ห้อโตโย เป็นปั๊มน้ำในลักษณะนี้นะครับนี่เป็นขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์ครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับทางเจ้าของเขาถอดจากบ้านหลังเก่ามา ไม่ได้ใช้งานมานานมากเลย ก็ให้มาเช็คระบบนะครับว่ามัน มีปัญหาติดขัดอะไรหรือไม่ แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้หรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มทำการตรวจเช็คอาการในเบื้องต้นกันก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้าง ทีนี้เรามาดูสเปคปั๊มนะครับเนี่ยยี่ห้อโตโยนะครับสองร้อยห้าสิบ วัตต์ ระยะดูดอยู่ที่ เก้า เมตรครับผมนี่นะก็จะบอกหมดเลยนะครับนี่ก็คือ pressure นะครับ หนึ่งจุดสี่ แล้วก็ สองจุดสอง นะอ่าเป็นสเปคของตัว pressure switch นะครับ ขนาดท่ออ่าหนึ่งนิ้วนั่นเอง ก็รุ่นนี้จะเป็นปั๊มอัตโนมัติเช่นกันนะครับ อันนี้คือ pressure switch แล้วก็ตรงนี้จะเป็นถังลมนะครับ หรือว่าถัง accumulator เป็นถังลมแบบไนโตรเจนนะครับ ลมข้างในต้องเป็นไนโตรเจน ในเบื้องต้นก็จะเสียบปลั๊กทดลองนะครับว่าปั๊มน้ำนี้มันหมุนทำงานหรือไม่นะครับ ก็จะเสียบปลั๊ก test การทำงานดูก่อนนะครับ ว่ามอเตอร์ทำงานหรือไม่นะเปิดสวิตช์เลยครับ นี่ ผมกดสวิตช์แล้วนะครับ สังเกตว่าจะได้ยินเสียง นี่ตืดไฟเข้ามอเตอร์นะ แต่ว่ามอเตอร์ปั๊มไม่หมุนนะ นี่ โอเคนะครับ ถอดปลั๊กก่อน อาการในเบื้องต้นนะครับ ต้องทำให้มอเตอร์หมุนก่อน แล้วเราค่อยไปเช็คจุดอื่นๆนะครับ อาการในลักษณะนี้นะ ปั๊มน้ำที่ ไม่ได้ใช้งานมานานเนี่ย นะครับ ก็มีโอกาสเกิดจากไอ้แกนมอเตอร์มันล็อก อาจจะเป็นคราบสนิมหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คือแกนมันอาจจะล็อกนะครับ แล้วก็ไอ้ capacitor นี่ตรงกระปุกตรงนี้ครับ capacitor มันจะเป็นตัวช่วยในการสตาร์ทการหมุนของมอเตอร์ อาจจะเสียนะครับ ก็ในเบื้องต้นนะให้เราลองใช้ไขควงแบนเล็กๆนะครับแหย่เข้าไปตรงใบพัดด้านหลังมอเตอร์ในลองเขี่ยดู หรือว่าลองขยับดันดูนะครับ ตรงใบพัดเห็นไหมเนี่ยนะว่าใบพัดมันหมุนลื่นฟรีหรือไม่นี่ผมใช้ไขควงนะครับใบพัดด้านในเห็นไหมเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นใบพัดเนี่ย อันนี้คือแกนมอเตอร์นะครับเนี่ยดันไม่ไปเลย แสดงว่าแกนหมุนมันติดล็อก อาจจะเป็นสนิมหรือ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกปืนมอเตอร์ เพราะฉะนั้นต้องอ่าแกะเช็คทำให้มอเตอร์นะครับ แกนหมุนตรงนี้มันลื่นฟรีก่อนนะครับ เนี่ยมันไม่สามารถออกสตาร์ทได้นั่นเองโอเคนะ ก็ต้องถอดสกรูนะครับสกรูของตัวมอเตอร์นะครับนี่นะ สามตัวครับด้านหลังตรงนี้แหละ นี่ด้านล่างอีกตัวหนึ่งแต่ว่าสกรูตัวนี้สังเกตว่ามันอยู่ด้านใต้ ถังลมแท้งลมตรงนี้นะต้องถอดแท้งลมออกด้วยครับถึงจะถอดฝาครอบตรงนี้ได้ ในการถอดตัวแท้งลมนะครับซึ่งตรงนี้มันแน่นมากๆเลยนะครับใช้มือไม่ได้เลยแล้วก็ประแจคอม้าเราไม่มีตัวใหญ่ขนาดนั้นนะครับ วิธีที่ดีสุดคือใช้คีมล็อกนี่นะครับใช้คีมล็อกนี่ นะครับปรับให้มันพอดีนะแล้วก็บีบล็อกเลยครับ นี่ แล้วก็ นะครับดันนะครับ <coughs> นี่ครับแน่นมากเลยครับ ออกแล้วเนี่ย นี่แล้วครับ อ่า แบบนี้ก็ได้แล้วครับผม ต้องใช้คีมล็อก หมุนออก นี่ ทีนี้ก็ใช้มือหมุนออกได้เลย นี่ ก็ดูจากลักษณะคือนี่ครับเป็นสนิมเลยนะ อ่า ถ้าดูจากสภาพไอตัว แท้งลมนะครับ แท้งลมก็น่าจะมีปัญหาด้วยแหละ น่าจะเสียนะนี่แบบนี้นะ ผมลองเอามือกดดูนะครับ นี่ไม่มีลมเลย นะครับเป็นวาล์วลูกศรนะครับไม่มีลมเลยแสดงว่า ไอ้ตัวนี้แท้งลมน่าจะมีปัญหาครับ นี่ เดี๋ยวเราค่อยเช็คอีกทีหนึ่งตัวแท้งลมครับผม โอเคนะทีนี้เรา ถอดแท้งลมมาแล้วนะครับก็ถอดฝาครอบด้านหลังมอเตอร์ออกก็เหลือแต่สกรูด้านบนนะครับที่เราไม่สามารถถอดออกได้นะครับ นี่ เห็นไหมถอดแล้วนะครับก็ ออกเลยก็ออกเลยนะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่ปกตินะ ไอ้ตรงนี้มันจะต้องหมุนได้นะครับอันนี้คือล็อกแน่นนะครับเห็นไหมขยับเฉพาะใบพัดแต่ว่าแกนหมุนมันล็อกเลย นี่ ตรงนี้ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมแกะใบพัดออกก่อนนะ ก็ลองใช้ไขควงนะครับ ดันงัดใบพัดออกนี่เอาใบพัดออกมานะครับเดี๋ยวเราเช็คแกน อ่า ใบพัดออกมาแล้วนะครับ ก็ เอ่อ ตรวจสอบในเบื้องต้น ขดลวดมอเตอร์ภายในก็ไม่น่าจะช็อตนะครับ ก็ขดลวดภายในก็ไม่น่าจะเป็นอะไร นะครับ น่าจะเกิดจากแกนหมุนตัวนี้ มันล็อกนะครับผมจะใช้คีมล็อก นะครับแล้วก็หมุนหมุนดูก่อนต้องใช้คีมล็อกลองดูบางทีมันไม่ได้ใช้งานนานนะครับมันก็อาจจะอยู่กับที่นานนะครับ อาจจะเป็นคราบสนิมเกาะนะครับทำให้มัน คลายตัวก่อน ก็อาจจะไม่มีปัญหาอะไรมากต้องดูก่อนนะครับ อืม โอ้โหแน่นมากเลยครับ แน่นมากครับ เห็นไหมไม่ขยับเลย ถ้าในกรณีนี้นะครับ เราก็ต้องเช็คด้านหน้าด้วยนะครับนี่นะหมุนมาด้านหน้านะอาจจะเกิดจากใบพัดด้านหน้าล็อกด้วยนะครับอาจจะเป็นคราบสนิมเกาะภายในก็สำหรับน็อตตรงนี้นะครับเป็นน็อตเบอร์สิบ อ่าน็อตเบอร์สิบนะใช้ประแจบล็อกก็ได้นะครับประแจแหวนก็ได้แต่ว่าผมจะใช้ไขควงกระแทกนะครับเพื่อความสะดวกในการขันออกนะครับ นี่ออกง่ายๆเลยนะครับ โอเค นี่ โอเค นะครับใช้ไขควงตอกๆออก เดี๋ยวดูสภาพ ตรงนี้น่าจะมีการ ดัดแปลงหรือซ่อมมาแล้วนะครับ เพราะปกติตรงนี้มันจะเป็นโอริงหรือประเก็นเท่านั้นเองนะแต่ว่าดูลักษณะแล้ว เหมือนหยอดซิลิโคนติดซิลิโคน นะครับปิดผนึกไว้เลยนะ นี่ เหมือนไม่ใช่โอริงครับผม ต้องใช้ไขควง ตอกออก อ่ะออกแล้วนะครับ นี่ค่อยๆงัดออก มาดู โอ้โห เห็นไหมครับ อันนี้คือสภาพของปั๊มน้ำที่ไม่ได้ใช้งานมาหลายปีเลยนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ ทำให้ แกน หมุนมอเตอร์มันล็อกตรงใบพัดนี่แหละครับสนิมกินตรงนี้ ใบพัดก็เลยไม่สามารถหมุนได้นี่ ตามนี้เลย เพราะฉะนั้น เราจะต้องนะครับล้างทำความสะอาด ไอ้ใบพัดคราบสนิมให้มันลื่นฟรีก่อนนะครับตรงนี้นะเขียวๆคราบสนิมออกก่อนครับ แกนมอเตอร์ภายในอาจจะไม่เป็นไร ก็น่าจะเป็นสนิมตรงนี้แหละครับ ก็ผมจะใช้สเปรย์โซเนกนะครับ ฉีดพ่นไปก่อน ก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับเดี๋ยวลองใช้คีมล็อกหมุนดู นี่ เริ่มขยับได้แล้วครับผมนี่เห็นไหม ขยับได้แล้ว ก็สนิมมัน เริ่มหลุดออกแล้วนะครับ นี่ โอเคนะครับตอนนี้ นะ ใบพัดขยับได้นี่ก็ถือว่าโอเคละ นี่เดี๋ยวเราก็ล้างทำความสะอาดเอาคราบสนิมตรงนี้ออก ก็ใช้น้ำนะครับล้างทำความสะอาดในเบื้องต้นไปก่อน ภายในก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับพอได้อยู่นะครับผมนี่นะเอาคราบสนิมออก ก็ตรงนี้ใช้ นะครับสว่านนะขัดนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ขัด อ๋อตัวนี้ก็ต้องเอาโอลิงออกก่อนนะครับลืมไป ผมลืมนะครับ นี่ ถอดโอลิงแล้วก็ใช้แปรงตัวนี้นะครับใส่สว่านขัด เมื่อขัดเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะครับ นี่ แบบนี้ก็โอเคแล้วนะครับตรงนี้ก็น่าจะได้แล้วอ่าเห็นไหม เมื่อเราทำความสะอาดในเบื้องต้นแล้วนะครับเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กเทสก่อนนะครับว่ามอเตอร์จะหมุนหรือไม่ครับผมครับผมทีนี้เมื่อเราล้างทำความสะอาดตัวใบพัดตรงนี้นะครับแกนมันไม่ล็อกแล้วนะผมก็จะเสียบปลั๊กแล้วก็ test ว่ามอเตอร์มันหมุนหรือไม่นะครับนี่ก็เปิดเลยนะครับ อ่าโอเค นี่ นะครับ ถ้าในลักษณะนี้นี่ก็สบายใจได้ละว่ามอเตอร์ไม่เสีย capacitor ไม่เสียมอเตอร์หมุนได้ตามปกติครับผม step ต่อไปที่เราจะต้องเช็คก็คือว่า ต่อนะครับต่อท่อจำลองการดูดน้ำนะครับว่าปั๊มน้ำมันดูดน้ำขึ้นหรือไม่นะครับเช็คเป็นการเช็คว่า O-ring เสื่อมสภาพหรือไม่หรือว่ามีจุดรอยรั่วอะไรหรือไม่ถ้าปั๊มน้ำดูดน้ำขึ้นแล้วก็ต้องมาเช็คว่ามันตัดการทำงานหรือไม่เป็นอัตโนมัติหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับก็จบกระบวนการซ่อมโอเคนะมอเตอร์ไม่มีปัญหาเราก็ประกอบฝาครอบหน้าแปลนใบพัดตรงนี้เข้าไปนะครับประกอบให้ถูกด้านนะนี่นะครับสังเกตนะว่ามันจะมีร่อง ครับต้องเป็นตำแหน่งนี้เท่านั้นนะครับผมอย่าลืมใส่ O-ring ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวลอง test ดูก่อนว่า ปั๊มมันจะสามารถดูดน้ำนะครับขึ้นหรือไม่นะ บล็อกนะครับเบอร์สิบครับผม ครับก็เอาตัวใบพัดนะครับสวมเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยนะ ประกอบใบพัดเนี่ยนะมันจะหมุนฟรีเลยนะครับทีนี้ก็ฝาครอบเลยครับผมนะ ก่อนที่เราจะประกอบไอตัวแท้งลมนะครับ ต้องขันสกรูล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็ประกอบตัวแท้งลมนะครับ หมุนเข้าไป ในตำแหน่งเดิมเท่านั้นเองนะครับ ก็ใช้มือหมุนไปก่อนครับผม เดี๋ยวเราใช้ไอ้คีมล็อกนะ ในการขันให้แน่นครับ โอเคนะครับ โอเคครับ แน่นแล้วครับผม ก็เดี๋ยวเตรียม test การทำงานเลยครับผม ทีนี้ก็จะ test การทำงานเลยนะ ใส่ไว้ตำแหน่งนี้ อันนี้ก็ ใส่หัวกะโหลกนะครับ อันนี้เป็นท่อทางดูด เดี๋ยวเราจะกรอกน้ำ ฝาครอบตรงนี้นะครับ กระผมเนื่องจากว่าไอตัวฝากรอกน้ำตรงนี้ครับ มันกรอบมันแตกนะ ก็เลยไม่สามารถถอดออกได้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ก็จะกรอกถอดท่อตรงนี้นะครับนี่กรอกน้ำตรงนี้ไปก่อน เพื่อเป็นการเทสนะครับ อ่ะ ให้ตรงนี้มันเต็มไปก่อนนะครับ แล้วก็กรอกในท่อทางดูด ก็อาจจะมีช่องว่างนิดหน่อยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้นะ เดี๋ยวผมประกอบเข้าไป โอเคครับ ครับก็ อ่ามันจะมีช่องว่างตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แต่ขอให้กรอกน้ำให้มันเลี้ยงใบพัดตรงนี้ก็น่าจะได้อยู่นะครับนี่นะ อาจจะมีอากาศนิดหน่อย เพราะว่าเรากรอกน้ำตรงนี้ไม่ได้ครับ ก็ เรามาทดลองดูนี่ ผมเปิดสวิตช์เลยนะครับ นี่ ทำงานแล้วครับ ไหมน้ำไหลแรงด้วยนะ นี่ อ่า มาชมเลยเลยครับ แรงมากครับผม ก็แสดงว่านะครับไอ้ระบบซีลปั๊มตรงหน้าใบพัดตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็ได้อยู่นะ ทีนี้ก็จะทดลองนะครับ เทสการตัดการทำงานว่า อ่ามันสามารถตัดอัตโนมัติได้หรือไม่นะครับอ่ะใหม่นะ ลองปิดครับ ปิดวาล์วตัวนี้นะครับผม โอ้โห ตอนที่ผมปิดวาล์วตรงนี้นะครับ นี่ปิดก่อนนะ ตอนที่ผมปิดวาล์วตรงนี้เพื่อจะเทสการตัดการทำงานว่าปั๊มมันตัดอัตโนมัติหรือไม่นะครับ เมื่อปิดวาล์วเข้าไป สังเกตว่าเห็นไหมไอตัวแท้งลมครับ แท้งลมนี่น้ำรั่วตรงนี้เลยนะ นี่ครับผม มันรั่วออกจากตรงนี้ เห็นไหมครับ คือแท้งลมรั่วนะถ้าแบบนี้คือยังไงก็ไม่ตัดการทำงานนั่นเองนะครับเพราะว่าไอตัวแท้งลมนี่แหละมันจะเป็นตัวสร้างแรงดันช่วยทำให้การทำงานเป็นอัตโนมัตินะครับในตอนแรกที่เรายังไม่ได้ปิดวาล์ว นะครับมันยังไม่รั่วพอปิดวาล์วปุ๊บแรงดันนะครับมันจะ ในระบบมันจะสูงขึ้นแล้วก็ไอตัวนี้มันเป็นแท้งลมมันก็จะคอยดันนะครับสร้างแรงดัน แต่ในเมื่อไอตัวนี้มันเสื่อมสภาพนะครับนี่ มันก็เลยรั่วออกมาเลยนะครับลองเปิดดูนะพุ่งเลยครับ นี่ โอ้โห อันนี้ชัดเจนครับผม ถ้าในกรณีไม่ตัดการทำงานแน่นอนครับ นี่ต้อง เปลี่ยนตัวแท้งลมนะครับ เพื่อให้การทำงานอัตโนมัตินะครับผมก็สำหรับปั๊มน้ำเครื่องนี้จากที่ทำการแก้ไขไปนะครับก็สามารถทำงานได้ปั๊มน้ำสามารถดูดน้ำขึ้นได้ปกติแต่ยังไม่ตัดการทำงานนะครับก็คือ สาเหตุก็คือแท้งลมหรือว่าถังพักลมตัวถังแรงดันตรงนี้มันเสียนะครับถังมันรั่วนั่นเองแล้วก็ไอตัวฝากรอกน้ำที่จะต้องเปลี่ยนนะครับก็เท่านั้นเองนะจุดอื่นๆก็ ไม่มีปัญหาอะไรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับท่านผู้ชมทุกคนนะครับใครมีข้อสงสัยตรงจุดไหนสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบคำถามวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ